ขอเชิญทุกท่านร่วมงาน OTOP Midyear สองพันยี่สิบสี่ หลากหลายผลิตภัณฑ์ สีสันภูมิปัญญาไทย ร่วมตื่นตาตื่นใจไปกับสุดยอดผลิตภัณฑ์ที่ล้ำค่าจากทั่วประเทศช็อป ชิม ชิล ครบจบในที่เดียว ร่วมงานจักสานคุณภาพภูมิปัญญาไทยร่วมสมัย พลาดไม่ได้กับอาหารเลิศรสจากทั่วทุกภาค พบกับมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินคุณภาพเต็มอิ่มทั้ง เก้า วัน พร้อมกิจกรรมสุดพิเศษในงาน แล้วพบกันวันที่ แปดถึงสิบหก มิถุนายนนี้ Challenger หนึ่งถึงสาม Impact เมืองทองธานี จัดโดยกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย